ประวัติศาสตร์ของเนปาล ยุคที่เป็นดินแดนในเทือกเขาฮีมาลัย คั่นจีน ทิเบตกับอินเดีย ทางเทือกเขาฮีมาลัยตะวันออก เป็นที่อยู่อาศัยของชาวคีรัต ซึ่งมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ อยู่รวมกันจนเกิดเอกลักษณ์ทางภาษา ขนบธรรมเนียมประเพณี สั่งสมเวลาเนิ่นนาน นับจาก 2,000 ถึง 2,500 ปีก่อนคริสตกาล บันทึกของกษัตริย์คีรัตเมื่อ 800 ปีก่อนคริสตกาล แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ มีกษัตริย์สืบทอดถึง 32 พระองค์ ครอบครองดินแดนอย่างกว้างขวาง จากศูนย์กลางในหุบเขากาฐมาณฑุ นานถึง 1,963 ปี 8 เดือน ภายใต้ความเชื่อ และวิถีปฏิบัติเกี่ยวข้องกับวิญญาณนิยม ถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวทางจิตวิญญาณ ที่เน้นถึงความสัมพันธ์ เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติ และบรรพบุรุษ รวมถึงความเชื่อในลัทธิชามาน ที่หมอผีหรือนักชอง ตอบโต้กับโลกวิญญาณ ท่ามกลางการแผ่สยายของศาสนาพระเวทที่มีมาแต่เดิม กลุ่มชนชาวคีรัตนี้นับเป็นต้นทางของการผสมผสานในทุกด้าน จนถึงช่วงเวลา 800 ถึง 700 ปีก่อนคริสตกาล มีการหลั่งไหลของผู้คนหลากชาติพันธุ์อีกระลอก ทั้งชนเผ่าอินโดอารยัน เช่นพวกไมทิน ลิชวี โกศล และมลละ จากรัฐมหาชนบทของอินเดีย ที่ต่างไหลบ่าเข้าสู่พื้นที่นี้ ด้วยเหตุผลที่อาจเหมือนกัน หรือแตกต่างกัน ทั้งการถูกรุกราน หรือการแสวงหาดินแดนใหม่ ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าดินแดนที่จากมา การมาอยู่ในแหล่งเดียวกัน ของคนต่างที่ต่างทาง ทั้งวิถีชีวิต ภาษา ประเพณีเฉพาะตน ก็ถูกผนวกเข้าด้วยกิจกรรมต่างๆ และการแต่งงานข้ามชนเผ่า จนเกิดการผสมผสาน ทั้งวัฒนธรรม ความเชื่อ กลายเป็นอารยธรรมเนวา ในเนปาลตอนกลาง จนถึง 588 ปีก่อนคริสตกาล พระพุทธเจ้าก็ถือกำเนิดขึ้น ภายหลังองค์ศากยมุนี บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และเริ่มเผยแผ่หลักธรรม จนเกิดพุทธสาวก จาริกขยายผลออกไปทุกทิศทาง รวมถึงการแผ่สยายเข้ามายังหุบเขากาฐมาณฑุ และพื้นที่ใกล้เคียง ที่ชาวเนวายังคงอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์คีรัต มีข้อมูลจากตำนานที่เน้นย้ำถึงข้อเท็จจริงประการหนึ่งว่า กษัตริย์คีรัตศรัทธาพระพุทธศาสนามาก จนถึงยกเขตปกครองในอำนาจให้แก่ราชวงศ์ศากยะ และนี่อาจเป็นที่มาของชาวเนวาในบางกลุ่ม ที่ยังคงยึดถือตนว่ามีต้นทางมาจากวรรณะของศากยวงศ์ แม้ว่าการมาของศาสนาพุทธจะไม่เป็นที่พอใจของกลุ่มพราหมณ์ฝ่ายศาสนาเวทที่เป็นเจ้าพิธีกรรม ครอบงำฝ่ายปกครอง และบุคคลระดับแถวหน้า แต่ถึงอย่างนั้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ก็ยืนยันว่า ความหลากหลายอันเป็นรูปแบบเฉพาะตัวของชาวเนวา กินเวลายาวนานกว่า 2,000 ปี ที่คนกลุ่มนี้อนุรักษ์วัฒนธรรม ในองค์ประกอบทางพราหมณ์ และพุทธดั้งเดิม ที่ยึดหลักคำสอนของพระพุทธองค์ มีสถานะเท่าเทียมกัน ภายใต้ภาษาเดียวกัน ที่เรียกว่าเนปาลบาซา หรือรู้จักกันในนามภาษาเนวา จนถึงคริสตศักราช 250 อาณาจักรคีรัตก็ถูกโค่นล้มโดยผู้นำกลุ่มหนึ่งของตระกูลลิชวีที่ลี้ภัยทางการเมือง หรือสูญเสียอำนาจทางทหารในไวสาลีมายังกาฐมัณฑุ โดยร่วมมือกับราชินี ผู้ปกครองมันเทวสีโวคินี แห่งตระกูลนาควันชีด้วยการแต่งงาน ประวัติศาสตร์บันทึกว่าพวกเขาได้ต่อสู้กับกองกำลังท้องถิ่น บริเวณด่านเหนือของปาตัญญลา จนชาวกีรัตที่เฝ้าด่านนี้ถูกสังหารไปอย่างน้อย 800 คน ต่อมาที่แห่งนี้จึงถูกเรียกว่าชยซาน มีความหมายตามภาษาเนวาว่า 800 เพื่อเป็นที่จดจำถึงความสูญเสีย พร้อมกับการเกิดขึ้นของราชวงศ์ลิชวีในเนปาล ในระบบมหาราชา หรือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ มีขุนนางที่เรียกว่าซามันตา ทำหน้าที่จัดการที่ดิน และมีกองกำลังอาสาสมัครเป็นของตนเอง จัดเป็นกลุ่มอิทธิพลที่มีอำนาจรองจากกษัตริย์ เชื่อกันว่าในระยะนี้ศาสนาที่มีอิทธิพลได้แก่พราหมณ์ฮินดู พุทธ และศาสนาเชน ที่ต้นทางในไวสาลีเป็นวงของมหาวีระ ตีรทังกรองค์ที่ 24 ของศาสนาเชน รวมถึงความเชื่อในท้องถิ่นของอารยธรรมเนวาที่ยังคงดำรงอยู่ จารึกหินอย่างน้อย 40 หลักในเนปาลยืนยันช่วงเวลาสมัยลิชวีมีการกล่าวถึงการมีอยู่ของวัดและพระภิกษุสงฆ์ซึ่งนักประวัติศาสตร์วิเคราะห์ว่าแม้ไม่ทราบนิกายที่โดดเด่นทางพุทธศาสนา แต่อิทธิพลที่แข็งแกร่งน่าจะมีต้นทางมาจากนิกายมหาสังคิกะ สางมิติยะ สารวาติวาทส่วนนิกายที่มามีอิทธิพลในระยะหลังได้แก่นิกายมัธยมกะและโยคาจาระ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการผลักดันให้นิกายวัชรยานในเนปาลเติบโต อย่างไรก็ดีในทางการเมือง ราชวงศ์ลิชวีในหุบเขากาฐมัณฑุก็ไม่สามารถผงาดขึ้นได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากการแผ่สยายอิทธิพลของราชวงศ์คุปตะในจักรวรรดิอินเดียนับตั้งแต่คริสตศักราช 280 เป็นต้นมา จนถึงสมัยพระเจ้าจันทรคุปต์ที่ 1 จักรพรรดิผู้สถาปนาเป็นมหาราชาธิราชแห่งจักรวรรดิคุปตะ ขึ้นสู่บัลลังก์นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 420 และอภิเษกกับเจ้าหญิงกุมารเทวีแห่งลิชวี จนสามารถขยายดินแดนออกไปครอบคลุม ทั้งตอนเหนือและตอนกลางของอินเดียทั้งหมด ในสมัยนี้ทั้งในอินเดียและทางตอนเหนือ อย่างในดินแดนเทือกเขาฮีมาลัย หุบเขากาฐมัณฑุ ต่างให้ความสำคัญกับศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ และศาสนาเชน อย่างเท่าเทียม แม้ว่ากษัตริย์จะนับถือในศาสนาใดก็ตาม จนบางกรณี ศาสนสถานบางแห่ง กลายเป็นที่เคารพทั้งชาวฮินดูและชาวพุทธในเวลาเดียวกัน เช่นกรณี สวายัมภูนาถกลุ่มศาสนสถานโบราณ บนเนินเขา กลางหุบเขากาฐมัณฑุของชาวพุทธเนวา ที่เชื่อกันว่ามีการสร้างวัดในสมัยพระเจ้าอโศก แต่ถูกทำลายไป และถูกสร้างขึ้นใหม่ ในสมัยพระเจ้าวริสาเทวะ กษัตริย์ลิชวีเนปาล พระองค์ที่3ซึ่งปกครองอยู่ระหว่างปีคริสตศักราช 400 ถึง 425 จากความหลากหลายของชาวเนวาได้ก่อให้เกิดอาชีพตามความชำนาญที่สืบทอดกันมา ทั้งพ่อค้า ช่างฝีมือ ศิลปิน ช่างปั้นหม้อ ช่างทอผ้า ช่างย้อมผ้า เกษตรกร และอื่นๆ ซึ่งมีส่วนผลักดันให้เกิดความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจโบราณ ผ่านกลุ่มพ่อค้าที่เดินทางไปค้าขาย ระหว่างทิเบตและอินเดีย พร้อมกับส่งออกผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นไปตามเส้นทางการค้าเก่าแก่ในทุกทิศทาง อย่างไรก็ดี การจำแนกฐานะทางสังคมของชาวเนวา เพิ่งมีความเด่นชัดทางประวัติศาสตร์ ในสมัยราชวงศ์ลิชวี โดยเฉพาะระบบวรรณะ มีอยู่จำนวนมาก แต่ละวรรณะก็มีการกำหนดอาชีพเฉพาะ ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับบทบาทในสังคม ทั้งผู้นำ บรรดาศักดิ์ ศาสนา และอาชีพ วรรณะที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคือ ศากยะ ที่พวกเขาถือกันว่าเป็นลูกหลานขององค์ศากยมุนี พระพุทธเจ้า มักมีความเกี่ยวข้องกับปุโรหิต นักบวช และช่างทองโบราณ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับช่างทองแดงที่อยู่ในวรรณธรรมรากา และช่างทองสำริดที่อยู่ในวรรณะอูราย ข้อมูลจากประวัติศาสตร์ระบุว่าในช่วงราชวงศ์ลิชวีครองอำนาจยังคงมีความหลากหลายทางศาสนา แต่ที่มีบทบาทคือศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ โดยเฉพาะในสมัยของราชามณเทวะ โอรสกษัตริย์ธรรมเทวะ ที่ปกครองอยู่ระหว่างคริสตศักราช 464 ถึง 505 พระองค์ขึ้นครองบัลลังก์ขณะยังทรงพระเยาว์และได้รับการสนับสนุนอย่างใกล้ชิดจากพระนางราชยาบตี พระมารดา แทนที่พระนางจะเข้าสตี ซึ่งเป็นพิธีกรรมของศาสนาฮินดูที่หญิงม่ายหรือราชินีม่ายจะสละชีพของตนเองโดยนั่งบนกองไฟ ที่กำลังเผาร่างไร้วิญญาณของกษัตริย์ธรรมเทวะ สวามีผู้วายชน และแม้ว่ากษัตริย์มานเทวะจะเป็นผู้บูชาพระวิษณุ แต่พระราชินีและพระธิดาเป็นผู้บูชาพระอิศวร จึงเป็นสมัยที่สถาบันกษัตริย์นับถือศาสนาฮินดู ทั้งไวษณพนิกาย และไสยวนิกาย ขณะที่ประชาชนบางกลุ่ม นับถือพุทธศาสนา กษัตริย์มานเทวะก็ให้ความเสมอภาค ดังมีข้อมูลระบุว่ากษัตริย์ลิชวีมานเทวะทรงแสดงความเคารพ ทั้งในสถานที่ของศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธ ขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้คนทั่วไป นับถือตามความเชื่อของตนเอง ส่วนศิลปะทางพระพุทธศาสนาก็ค่อนข้างโดดเด่น แต่แสดงให้เห็น ถึงการผสมผสานระหว่างฮินดูกับพุทธมหายานวัชรยานอย่างชัดเจน ได้แก่ศิลปะพระพุทธรูปครึ่งองค์ ในปาสุปตินาถมนเทียน พระวิษณุบรรทมในพุทธนิลคันธะ รูปเคารพ และรูปปั้นพระวิษณุในชางกุณารายัน นอกจากนั้นจารึกและคัมภีร์ทางพุทธศาสนา ทั้งในเนปาลและทิเบต ระบุถึงเทพเจ้าในพุทธแบบตันตระบางองค์ไว้ด้วย อาทิ พระอักโสภยะ หนึ่งในพระปัญญาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระอมิตาภา พระพุทธเจ้าของพุทธศาสนาบริสุทธิ์ เป็นกายแห่งความเพลิดเพลินของพระองค์ พระวัชรโยคินี พระพุทธเจ้าเพศหญิง ผู้ทำสมาธิแบบอนุตตรโยคตันตระ พระวัชรไพรวะ เทพผู้ทำลายความตาย ในพุทธศาสนานิกายวัชรยาน พระอุสนีสวิชยะ เป็นพระพุทธเจ้าแห่งความมีอายุยืนยาว และการเกิดใหม่ในพระพุทธศาสนา และพระสมันตภัทรหรืออดิพุทธะซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรก หรือพระพุทธเจ้าในปฐมกาล ซึ่งจากความเชื่อเช่นนี้จึงทำให้เกิดเทพผู้พิทักษ์ทั้งห้าองค์ ที่เรียกว่าปัญจรักษา คือมหาปราติสาระ เป็นเทพคุ้มครองบาป โรคภัย และความชั่วร้าย มหาสหัสรปรามาทิน เทพปกป้องคุ้มครองภัยจากภูตผีปีศาจ มหามยุรี หรือวิทยารชยี เทพเพื่อการป้องกันพิษงู มหาสีตวตี เทพปกป้องคุ้มครองเคราะห์จากสัตว์ที่โหดร้าย และแมลงมีพิษ และมหารักษมันตรานุสารินี เทพเพื่อป้องกันโรค เป็นต้น จึงกล่าวได้ว่าชาวเนปาลที่ชาติพันธุ์ในเวลานั้นอยู่ร่วมกันได้ด้วยดี แม้จะมีความต่างทางศาสนา เนื่องจากสถาบันกษัตริย์เปิดโอกาสให้คนทุกกลุ่มมีอิสระในการแสดงความเคารพตามความเชื่อ จนถึงคริสตศตวรรษที่ 7 ภายในราชวงศ์ลิชวีแห่งหุบเขากาฐมัณฑุ ก็เกิดความวุ่นวายจากการแย่งราชสมบัติกันเอง และพุทธศาสนาก็มีส่วนสำคัญในการประคับประคองสถานะของสถาบันกษัตริย์ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ยืนยันถึงเนปาลในช่วงคริสตศตวรรษที่ 7 ราชวงศ์ลิชวีในสมัยพระเจ้าอุทัยเทวะดูจะให้ความสำคัญในพุทธศาสนานิกายมหายานวัชรยานเป็นอย่างมากจนพระเจ้าซองเซนกัมโปจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่พระองค์แรกผู้สถาปนาจักรวรรดิทิเบตสู่ขอเจ้าหญิงภริกุตีของพระเจ้าอุทัยเทวะไปเป็นชายาจนสถานการณ์ในเนปาลบรรเทาลง คัมภีร์โบราณได้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพระนางในจุดเริ่มต้นว่าในคราวเสด็จไปยังทิเบตได้สั่งให้ช่างชาวเนวาหล่อพระอักโสภยะหนึ่งในพระปัญญาพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์แล้วอัญเชิญไปประดิษฐานยังวัดโจคังของทิเบตเป็นที่เลื่องลือในความศักดิ์สิทธิ์จนชาวทิเบตเรียกขานพระพุทธรูปองค์นี้ว่าโจโวมิเคียวดอเจและภายหลังชาวทิเบตถือกันว่าพระนางภริกูตีเป็นอวตารของพระตาราสีเขียว พระโพธิสัตว์ในมหายานวัชรยานแบบทิเบตเป็นที่เคารพสักการะจวบจนปัจจุบัน ในสมัยราชวงศ์มัลละ โดยเฉพาะในรัชสมัยของจายาสติติมัลละกษัตริย์พระองค์ที่ 11 กำหนดให้วรรณพราหมณ์นอกจากมีหน้าที่เป็นนักบวชแล้วยังรับตำแหน่งทางการบริหารจนถึงขั้นผู้นำฝ่ายบริหารมีการประกาศใช้กฎหมายมานวาธรรมศาสตร์ให้พระภิกษุที่รู้หนังสือในศาสนาพุทธทำหน้าที่เป็นนักบวชและครูอาจารย์ซึ่งมีสาระครอบคลุมเกี่ยวกับการห้ามพระภิกษุที่ถือพรหมจรรย์ประกอบพิธีกรรม ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้นิกายเถรวาทที่มีมาแต่เดิมสูญหายไป แต่เกิดนิกายเนวาขึ้นแทนที่ซึ่งต่อมามีการพัฒนาพระสูตรสันสกฤต9สูตรที่เรียกว่านวกรานตะถือเป็นพระสูตรมหายานที่ใช้กันเรื่อยมาควบคู่ไปกับศิลปะภาพปาบูบาเช่นเดียวกับภาพทางการในทิเบตซึ่งถือเป็นภาพวาดดั้งเดิมของชาวเนวาที่มักแสดงถึงเทพเจ้ามณฑลหรืออนุสรณ์สถานเพื่อช่วยในการทำสมาธิของผู้ปฏิบัติธรรม โดยศิลปะนี้ถูกนำมาใช้ทั้งในผู้นับถือฮินดูและพุทธในชุมชนของชาวเนวา ด้วยเหตุนี้ศาสนาพุทธนิกายเนวาในเนปาลจึงเป็นศาสนาที่ไม่มีพระสงฆ์ในการประกอบพิธีกรรมหากแต่ถูกปรับเปลี่ยนเป็นนักบวชที่ไม่ถือพรหมจรรย์เรียกว่าวัชราจารย์ธรรมคุรุจูหรือเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมต่อผู้อื่น ส่วนคนในตระกูลศากยะจะเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมภายในครอบครัวของตนเองโดยมีคนในวรรณอุไรซึ่งอยู่ในชนชั้นพ่อค้าทำหน้าที่เป็นผู้อุปถัมภ์และยังเป็นชนชั้นช่างฝีมือดังที่ปรากฏในคราวเจ้าหญิงภริคุตีเสด็จไปอภิเษกกับจักรพรรดิซองเซนกัมโปยังทิเบต ต่อมาในสมัยราชวงศ์รานะเริ่มมีการฟื้นคืนพุทธศาสนา นิกายเถรวาทที่ชาวเนวาเลื่อมใสมาแต่เดิม แต่ราชวงศ์เห็นว่ากิจกรรมของพระสงฆ์เป็นภัยคุกคาม จึงมีการเนรเทศพระสงฆ์ออกจากกาฐมาณฑุถึง2ครั้งในปี 1926 สมัยจอมพลมหาราชาศรีทีนจันทราชุมเชอ และในปี 1944 สมัยของจอมพลศรีศรีมหาราชาเซยุทธาชุมเชอ ด้วยข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนาใหม่ เป็นการเปลี่ยนศาสนาฮินดูทำให้ผู้หญิงละทิ้งศาสนาจนครอบครัวพังทลาย และยังมีการใช้ภาษาเนวารี อันถือเป็นภัยต่อเนปาล ปัจจุบัน ชาวเนวาร้อยละ 87.38 เป็นชาวฮินดู และร้อยละ 10.74 เป็นชาวพุทธ โดยเมืองปาตัน หรือมหานครลลิตปุระที่ตั้งอยู่ตอนกลาง ค่อนไปทางใต้ของหุบเขากาฐมาณฑุ เป็นเมืองที่มีผู้นับถือพุทธศาสนามากที่สุด ส่วนเมืองภักตาปุระทางตะวันออกของหุบเขากาฐมาณฑุมีผู้นับถือศาสนาฮินดูเป็นส่วนใหญ่ ขณะที่เมืองกาฐมาณฑุทั้งสองศาสนาต่างได้รับความเคารพบูชาอย่างผสมผสาน และคนทั้งสองกลุ่มต่างร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลสำคัญประจำปี ส่วนพุทธศาสนานิกายเถรวาทต่อมาในปี 1946 คณะผู้แทนจากศรีลังกาเรียกร้องให้มีการนำพระสงฆ์กลับ โดยย้ำว่าเนปาลเป็นประเทศที่พระพุทธองค์ทรงประสูติ จนต่อมาข้อห้ามดังกล่าวก็ถูกยกเลิกไป ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ